แม่แม่แม่ได้การละ ลูกอมเปรี้ยวเหรอ และนี่เจลลี่ฮันนี่ เอาละจงขึ้นมาซะดีๆ Come on หา หุยเธอ เห็นแล้วเปรี้ยวปากมากเวอร์ หนุบหนับละลายในปาก อาฮะคิดออกแล้ว เอามาใส่นิ้วซะเลยดีกว่า เยี่ยมยอด เล็บฉันเนี่ยสวยเวอร์ที่สุดเลย เออ ฟินตัวลอยขึ้นสวรรค์ แต่เอ๋ ดูนี่ เห็นไหมว่านี่คืออะไร นูเทลล่า เปิดฝา เอาเล็บจุ่มลงไปเลย อืม น่ากินนะลูกอมเคลือบช็อกโกแลตเยิ้มๆอ้าม หวานเจี๊ยบ เฮ้ยฉันยอมไม่ได้ ขวดน้ำบิ๊กเบิ้ม และนี่ โอ้โห เจลลี่ ใส่ลงไป เอาอีก ใส่ลงไปให้ครบสีเลยฮันนี่เจลลี่สีรุ้งไซส์มหึมา ลุยเลยนะ ฮะ บีบไม่ขึ้นอ่ะ ขวดมันใหญ่เกินไปอ่ะ เธอ ช่วยหน่อย อ่าฉันมีนี่ เครื่องช่วยบีบโดยเฉพาะ เฮ้ ฮะไม่ เจสเธอบีบแรงไปไหมอ่ะ
चॉकलेट फुव्वारा बढ़िया है। ट्रेसी की ट्रीट्स कमाल दिख रही है। उसने वेरी को चुना। मिठाई का कमाल मेल। हम्म, आई बॉल्स, ये स्नैक्स तो एक मीठा सरप्राइज है। चलते रहो। तुम मेरे हो गमी भाई। हाँ, ये कूल भी है। मजे करो ट्रेस। केट, तुम चलो। खोलो। आह, चॉकलेट से ढकी स्टिक्स का पैक। अपना गियर पहनो। क्या? प्रोफेसर केट ने मॉलिक्यूलर चॉकलेटी में P H D किया है। विश्वास नहीं होता। देखो, आह, बहुत आराम से। ये बहुत ही ध्यान देने वाला कार्य है। थोड़ी देर में वापस देखते हैं। बस हो ही गया। केटी ने क्या बनाया? एक chocolate pop. Wow, इस गर्मी के दिन के लिए बढ़िया ट्रीट। थोड़ा और करो, परेशानी नहीं। केटी के पास उसका विज्ञान का सामान है। और नहीं ट्रेसी, तुम्हें बाइट नहीं मिलेगी। हम्म, ट्रेसी अपना खुद का मिक्स चॉक में मिलाती है। देखते हैं क्या होता है। क्या? बांटने से बढ़ता है। और अगर तुम मानते नहीं हो तो खुद ही देख लो।
ไง พร้อมยัง <gasps> ว้าว ได้ท็อปปิ้งเด็ดๆเพียบเลยอะเพียงแค่นี้ก็ทำเค้กสุดอลังการได้แล้ว เอ่อ แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย มาทำสูตรเด็ดกันเลยดีกว่า เทน้ำหวานลงไปเลย ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผงเยลลี่ รับรองถูกใจทุกคนแน่ ฮันนี่เยลลี่จ้า เค้ก rainbow ก็ต้องคู่กับเยลลี่หลากสีแบบนี้แหละ สวยปังมากแม่ น่ากินฝุดๆ หอมหอมอ่ะ อืม เอาเลยนะ ได้เวลาชิม สไลด์เค้กเลย แล้วก็ <laughs> ได้เวลามัม อ <laughs> ร่อยฟินเวอร์ ฟินมากเลย แล้วก็ทำแบบนี้ต่อเลย อืม ใส่น้ำมันลงไป เลิศเมนูสุดพิสดาร <laughs> หา เม็ดซูซ่า แล้วก็รอสักพักหนึ่ง น้ำมนต์ก็ยังสู้ไม่ได้บอกเลย อยากได้จัง เค งั้นแลกกันเลยนะ เสร็จชะละ อร่อยถูกใจเจมมาก นะนะอย่าอย่าเปิดเชลนะเฮ้ยเหรอไม่ภูเขาไฟระเบิด โอ้ลาวาเต็มพื้นเลย เอาไงดี สวยจะมัน
मैकरून्स। एक कूदने की चेतावनी अगली बार। घड़ी में तीस सेकंड है। अपनी ट्रीट उससे पहले खा लो। ओह बेचारी ट्रेसी, ये आसान नहीं था। केटी अपनी चॉकलेट के साथ बढ़िया समय गुजार रही थी। ओह, क्या ट्रेसी जीत गई? हाँ, मुबारक हो। तुमने कैसे? ओह नहीं, ब्रोकी स्पॉट्स का गंभीर केस। यार केटी, डॉक्टर को बुलाओ और जल्दी। डॉक्टर मैरी, हमारी मदद करो। कोई तो उपाय होगा। हाँ है, एक कैंडी की डोज से तुम्हारा इम्यून सिस्टम काम करने लगेगा और सब्जी संबंधित बीमारियों से लड़ने लगेगा। ओह, बेहतर लग रहा है। ओह डॉक्टर, शुक्रिया। देखो, टी सही हो गई। तुम तो पहले जैसी लगने लगी हो। Genius doctor mayor.
สาวๆฉันสองมือ เธอมือเดียว ว้าว เริ่มกันเลย นี่เอาออกมาเลยมะ ดูน่าตื่นตาตื่นใจก็ใช่แหละ แต่ไม่สะอาดถ้าไม่ใช้มือ โถเอลซ่าฉันทรมานไปคนเดียวเถอะยะไหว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  <laughs> ส่วนฉันใช้มือไร้ขีดจำกัดอะ ดีมาก แถมมีขวดนมเปรี้ยวสุดฟินน่ะ เดี๋ยวนั้นสิเฉยสงสารได้จังเลย เฮ้ยสวยชะมัดเลยโห ทนดูต่อไปไม่ได้แล้วสงสารเอลซ่าจังเลย คิดออกแล้ว ฮะเออขวดยักษ์เหรอ ใช่แล้วเรากำลังจะปรุงยาวิเศษเป็นของที่กินได้จริงๆนะจ๊ะไม่ได้แค่มาปรุงเล่นๆหรอก เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ เอาละทุกคนเจ็บเจ็บ โห ดูซะเพลินเลยไม่สงสารเพื่อนบ้างเหรอช่วยสิขอกินหน่อยสิ ได้ แป๊บนะเดี๋ยวจัดให้ วางเยลลี่ไว้ด้านบนเออจะปลอดภัยไหมนะนั่นแหละประเด็นเนอะ <gasps> ไม่ ลองกินดูสิจ๊ะเออนั่นแน่ใจเหรอ ว้าว ว้าว อุ้ยเออไปอาบน้ำล้างตัวซะไป ไหนเปิดของเธอเลยสเตซี่ <gasps> ใหญ่ไปไหนเนี่ยน่ากินมากเลยสเตฉันเลยอิจฉาพวกเธอจริงๆ อืมอร่อยโอ้ yes ตาจะแล้วล่ะเอาล่ะ <gasps> แม่จะเว้ยทำไมเค้กถึงได้สวยขนาดนี้ เอาล่ะสาวๆรู้ใช่ไหมว่านี่เอาไว้สำหรับทำอะไรอ่ะสุดยอดเริ่มเลยละกันนะโอ้ yes ฉันจะเริ่มตกแต่งเค้กแล้วนะ บีบเข้าไปแบบนั้นแหละน่ากินจุงอืมสีเหลืองแบบนี้เข้ากับสีฟ้าสุดๆเลยเสร็จแล้วสเตซี่เธอได้ซอสเผ็ดแน่เลยอ่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวนะแกล้งดีกว่าฮะทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยสเตซี่ของเผ็ดมาผสมกับของหวานได้ยังไงอะ หยุดนะ เค้กของฉันพังหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย จื๋ยไม่น่ากินแล้วอะ เธอดีฉันลืมตัว ฉันไม่ยอมเธอหรอกนะยายสเตซี่ระวัง เธอเฮ้ยนี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย เป็นยังไงล่ะ ฉันแต่งหน้ามาเกือบสามชั่วโมงอย่าคิดว่าฉันจะยอมนะเฮ้ยระวังเข้าตาโอ้โหสีเขียวแบบนี้ฉันว่ารสวาซาบิแงอยากจะสู้กันจริงๆใช่ไหมฮะปาสีก็ได้เริ่มขึ้นนะบัดนี้สาวๆพวกเธอดูตลกจังเลยดูสีที่ติดอยู่บนหน้าดิ <laughs> หน้าเธอตลกจังเลยนะสเตซี่ <laughs> สนุกดีอะได้เวลาทำความสะอาดแล้วสิ เฮ้ยเปิดเลยนะบัดดาว ช็อกโกแลตหมีน่าอร่อย อืมที่ฉันบ้างก็ไม่แบเสียใจอ่ะ แต่ก็ไม่แย่นะ อยากได้หมีแบบใหญ่มาเริ่มบ้างจังอ่ะลุยเลยนะ กรับกรับ คิดว่าฉันจะยอมเรื่องไง ถึงเวลาอุ่นขนม ใส่ไปเลยค่ะพี่เลิศเวอร์ เร่งแก๊สหน่อยแต่ว่าไฟอย่าแรงเกินนะ ละลายแล้ว จับตาด้วยดีเลย เอาใส่เข้าไปในขวดแบบนี้ เอ่อ น้ำผึ้งหรือเปล่านั่นน่ะ อย่าให้หกเลอะเทอะเฉียวนะเสียดายของดีอ่ะ ใช่ แล้วก็เขย่าเออฉันว่าเธอบ้าไปแล้ว ออกมา เยลลี่ดูดได้ฟินสุดๆรสมากแคท ฉันอยากลองทำบ้างดูสิว่าเป็นไงฮะ ไหนละลายสิ งานช็อกโก้เจลลี่ก็ต้องมา เดี๋ยวนะ เทลงไป เขย่าเตรียมตัวรับความฟิน เอามาได้ ขอแนะนำอย่าบีบแรงนะจ๊ะเพื่อนสาว ของก๊อปก็งี้ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะ มีคลิปใหม่ๆลงตลอดเลย อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งจะได้เจอกันบ่อยๆ มาได้เวลาเบื้องหลังสุดฮา <laughs> แลมไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆ บาย